สวัสดีครับ เอ่อคลิปนี้เป็นคลิป ผมจะแจกเสือนะครับ ผมไม่รู้จะให้ยังไง เรื่องของเรื่องเนี่ย ผมก็ เพิ่นมันมีเงินเดือนเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เหลืออยู่ สามพัน บาท เหลือมาก <laughs> ไม่จะเหลือไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วครับ <laughs> ผมก็ ผมก็ไปสะทำเสื่อมาสามสิบตัวนะครับตอนแรกเขาจะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเอ่อร้านอะไรหนาลังที่ท่านี่ร้านอาจารย์อะไรที่เป็น ร้าน ดี เอ็ม ดี เอ็ม ดี เอ็ม Sport นะครับ เสื้อผ้าก็ก็สวยดีนะ ผมก็อยากได้ขาวบอกว่าผมจะตัดกับแฟนเพจ Facebook เนี่ยนานาสาระนะครับผมก็ไปติด ผมก็ไปติดต่อเขาตอนแรกก็บอกร้อยยี่สิบร้อยสามสิบมันแล้วแต่เนื้อผ้าแต่ผมจับดูเออมันนิ่มดีพอใส่แล้วก็มันนิ่มมันนิ่ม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 นะครับนะครับแต่ผ้าดูแล้วมันหนาก็ไม่เชิงกึ่งหนาแบบห้าสิบนะนะถ้าหนามากมันใส่ไม่สบาย ครับแต่ใส่แล้วข้างในแบบลื่นๆเออชอบชอบ นะครับ ถูกอะไรก็ล้างง่าย ผมก็ทำมาอยู่สามสิบตัวผมก็อยากได้ M X L L นะครับ แต่นี้ผมก็ ผมก็ ที่แรกๆนะผมก็ ทำเดี๋ยวสมมติผมทำประมาณเดือนเสือประมาณเดือนกันยาอย่างเงี้ยนะ กันยาตุลา สิงหากันยาตอนผมทำมาสักระยะหนึ่งมี พอมีคนติดตามได้เป็นหลักพันสองพันน่ะ ผมก็อุ้ยทำไมคนติดตามเยอะจังเลยผมก็จะเอาอยากได้เอาเสือให้เขาเบิ่ง ผมจะให้เสือก็ให้เสือคนที่เดินเดินเดินเรื่องกับผมครับเดินเรื่องหมายถึงว่า คนมาลงในคลิป เช่น อะไรวะผมก็ลืมหลายๆอย่าง เช่น เช่นทำข้าวเหมาข้าวเหมาอ่อนบ้านโน้นน้อย โอ้ยผมประทับใจ <laughs> ผมไป ผมไปสองวันสามวันไปตีห้าไปดูเขาตั้งทำขบวนการข้าวเมาอ่อนเม็ดหนึ่งหรือกำหนึ่งกูจะทำได้ใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ในหนึ่งวันกับในรอบกลางคืนน่ะ จะต้อง โอ้ยผมทำไง ผม ผมก็ไปวันนี้เพื่อเอาไปอีกบวกอีกวันหนึ่ง ไปเกี่ยวเก็บเกี่ยวไปดูในทุ่งนาไปตำเอง โอ้ ประทับใจมากอย่างเงี้ยผมก็ ไปไหนผู้คิวมากๆผมก็ให้เสือยายให้เสือตา ใส่ไปสองตัวมาตัวใหญ่ๆนะครับ อ่า แต่จากนั้นมา ผมก็ลงคลิปทุรแต่ก็ไม่มีเวลาไปให้ก็ให้เบื้องนี้ป้าไปตอนนี้มันก็เหลืออยู่ประมาณสิบตัว ทำสามสิบให้ไปเลยยี่สิบ ไอ้คุณอมรรัตน์ปานอะไรตอนนั้นแกเป็นอะไรฟุตบอลเนี่ย แกต้อง ผมถามอยากได้ไหมผมอยากได้อ่ะผมก็ให้คือบางคน ให้ก็ไม่ค่อยเอ่อถ้าให้ให้ใครอยากใส่เนี่ยผมผมยินดีให้เลยมั้ย บางทีใส่แล้วให้แล้วมาเอาไปเฉยๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากได้ให้เพราะว่า อยากให้เอาไปใส่ทำงานอยากเอาไปใส่ ไปโชว์ไปหล่ออะไรแต่นะครับ นะครับไปให้ลูกหลานอะไรเงี้ยนะไปใส่เก็บไว้เฉยมันไม่มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวหนูเหนือกัดแมงกัด <laughs> ตอนนี้ผมไม่รู้จะแจกยังไงครับเพราะเหลืออยู่สิบตัวนะครับเดี๋ยวมีตังเหลือสักมกรากุมภา จะหาทำอีกสักยี่สิบสามสิบตัวตัวหนึ่งก็ตกร้อยแต่ตกร้อยยี่สิบสามสิบบาท นะครับสมมติตีร้อยหนึ่งประมาณผมลงทุนไปสามพัน ก็ได้สามสิบหมดเราไปยี่สิบหรือยี่สิบตัวนะครับผมก็จะ จะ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 แจกให้ผมก็ไม่รู้จะให้ยังไงผมอยากจะให้ช่วงเดือนเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จากคำถามเดี๋ยวไปดูก่อนมันเหลืออะไรกันแน่ก็ช่วงนี้ก็จะแจกให้หมดเลยครับ ก็วันละตัวสองตัวสองตัวจะมีคำถาม ผมจะมีคำถามจากในคลิปนะครับ ตอบมาเถอะใครตอบถูกคนแรกผมก็จะให้ <laughs> ก็นัดหมาย ผมก็ลงเอ่อผมก็ลงในอะไรช่องกิจกรรมผมก็ลงไปก่อนนะว่าใครมานัดตอบคำถามกันเด้อนะครับ คำถามเช่น เช่นคำถามนี้นะ คลิปล่าสุดก่อนที่ผมจะพูดเนี่ย คืออะไรอะไร ท่านก็ลองไปดู ไปดูก็มั่วมาก็ได้คนที่ตอบคนแรก ถูกผมก็จะให้นะครับ พิมพ์ในกล่องข้อความหรือกล่องไหนที่ผมตอบรับได้นะครับโทรหาก็ได้ผมให้เบอร์โทรศัพท์ <laughs> ไว้ ก็ วันละตัวอะไรเนาะหรือสิบตัวนะครับมีตอนนี้มีเบอร์ M ก็เบอร์เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับใส่ ใส่ แต่ถ้าคนสนใจหลายๆผมมีตังค์ผมก็จะ ทำไว้หลายๆนะครับ สวย มองเห็นหรือเปล่าครับจออาจจะมันจางๆ โอเคครับประมาณนี้ครับก็ มาจะแจกเสื้อเช่นคำถามว่าที่ผมไปรีวิว หนู หนูนา หนูปุกหนูนาอะไรนะ ถามอยู่บ้านไหนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ถามเลยก็บอกชื่อเบอร์โทรศัพท์มา โทรคุยก็มารับเสียมารับก็มารับแถวโนนสูง <laughs> หรืออยู่ตรงไหนพอผมผ่านไปก็จะไปให้นะครับ โอเค เคลียร์นะครับนะผมเป็นคนแต่อย่าลืมคลิปต่างๆไปดูในเพิ่มเติมในอะไร YouTube นะครับ ไปดูใน YouTube เพราะผมลงคลิปท่าน ไว้เกือบทุกคลิปถ้าไม่หลงไม่ลืมซะก่อนไม่ลง <laughs> ก็ท่านไปพิมพ์ชื่อเทาชื่อท่านแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรตำบลอำเภออะไรจังหวัดอะไรก็จะไปเห็น อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อนี่สำคัญ นะครับ เพราะว่าผมเก็บไว้นะครับ ผมทำกิจกรรมไม่มีสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ทำด้วยใจอยากทำก็เรียกเอามัน แล้วอยากเก็บข้อมูลไว้ของอำเภอโนนสูงเรานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามนะครับ อีกครั้งหนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงห้าทุ่มครึ่ง ผมจะ มาทำไลฟ์นะครับ อยากให้พวกเรามา สนุกสนานแล้วก็ Happy New Year กันพูดคุยทางผ่าน Facebook หน่อย ดีไหมครับ ผ่าน นานาสาระกัน โอเคนะ พรุ่งนี้สามสิบเอ็ด ธันวาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับ ผมจะมาไลฟ์พวกเราก็มา Happy New Year กันนะครับ ดีไหม ลองดูว่าพวกเราจะมามีตอบรับ feedback ยังไงบ้างนะครับ ครับ วันนี้ จากผมอาจารย์คงศักดิ์ โหมกลางครับ รักทุกคนนะครับ <laughs> นี่สัญลักษณ์ผมนะครับ สวัสดีครับ